คุณเคยจินตนาการไหมว่าอาวุธมูลค่ากว่า 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดในโลก จะถูกทำลายลงอย่างง่ายดายโดยของเล่นติดระเบิดราคาไม่กี่พันดอลลาร์ นี่ไม่ใช่ฉากในหนังไซไฟ แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในไครเมีย เสียงระเบิดครั้งนั้นไม่ได้ทำลายแค่เหล็กกล้า แต่มันกำลังทุบทำลายตำราพิชัยสงครามที่รัสเซียและมหาอำนาจทั่วโลกยึดถือมานานหลายทศวรรษ S-400 Triumph มงกุฎเพชรแห่งกองทัพรัสเซีย สัญลักษณ์แห่งอำนาจที่ไม่มีใครอาจหาญต่อกร บัดนี้กลายเป็นเพียงเศษซากที่ถูกเผาไหม้ นี่คือเรื่องราวของการปฏิวัติสงคราม ที่ยูเครนกำลังเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยเลือด เนื้อ และเทคโนโลยีแบบกองโจรอ พวกเขาเปลี่ยนเกมในสนามรบทะเลดำไปตลอดกาล และทำให้โลกต้องหันมาจับตามองด้วยความตกตะลึง ว่าสงครามแห่งศตวรรษที่ 21 นั้นหน้าตาเป็นอย่างไร โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกว่ายูเครนทำลายมันลงได้อย่างไร เราต้องหยุดและทำความเข้าใจกันให้ชัดๆก่อนว่าเจ้า S-400 มันคือปีศาจแบบไหนกันแน่ ชื่อของมันคือ Triumph ในภาษารัสเซียคำนี้แปลว่าชัยชนะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การตั้งชื่อเท่ๆนะครับ แต่มันคือคำประกาศเจตนารมณ์ที่รัสเซียส่งไปถึงทั่วโลก และมันก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสิ่งนั้นจริงๆ คุณต้องลบภาพปืนต่อสู้อากาศยานแบบโบราณ ที่เห็นในหนังสงครามโลกครั้งที่ 2 ทิ้งไปเลย S-400 มันไม่ใช่แค่ปืนกระบอกเดียว แต่มันคือระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สมบูรณ์แบบ มันคือป้อมปราการเคลื่อนที่ที่ประกอบไปด้วยรถหลายคันทำงานประสานกันเป็นหนึ่งเดียว ลองนึกภาพตามนะครับ มันมีรถที่เป็นสมอง คือศูนย์บัญชาการที่ประมวลผลข้อมูลทั้งหมด มีรถที่เป็นดวงตาซึ่งก็คือระบบเรดาร์ประสิทธิภาพสูงหลายประเภท ทั้งเรดาร์ตรวจจับระยะไกลที่กวาดสแกนท้องฟ้าเป็นวงกว้างหลายร้อยกิโลเมตร และเรดาร์ชี้เป้าที่สามารถล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ดวงตาคู่นี้มันไม่ได้แค่มองเห็น แต่มันรับรู้ทุกการเคลื่อนไหวบนท้องฟ้าในอาณาเขตของมัน มันเหมือนกับใยแมงมุมขนาดยักษ์ที่มองไม่เห็น แค่มีการสั่นสะเทือนเพียงนิดเดียว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียง เครื่องบินสอดแนมล่องหนที่ใครๆก็ว่าตรวจจับไม่ได้อย่าง F-35 หรือแม้กระทั่งขีปนาวุธร่อนที่บินต่ำเลียบผิวน้ำเพื่อหลบเรดาร์ สมองของ S-400 ก็จะรับรู้ได้ทันที และมันสามารถติดตามเป้าหมายที่แตกต่างกันได้นับร้อยเป้าในเวลาเดียวกัน และเมื่อมันเห็นเป้าหมายแล้วก็มาถึงส่วนที่เป็นกรงเล็บ นั่นก็คือรถยิงขีปนาวุธ ซึ่งนี่คือหัวใจที่ทำให้มันน่ากลัวที่สุด มันไม่ได้มีจรวดแค่แบบเดียว แต่มันมีชุดเครื่องมือสังหารที่หลากหลาย มันมีขีปนาวุธพิสัยไกลพิเศษ 40N6 ที่สามารถสอยเครื่องบินทิ้งระเบิดได้ ตั้งแต่ยังไม่ทันเข้าใกล้ชายแดนในระยะไกลสุดถึง 400 กิโลเมตร มันมีขีปนาวุธสำหรับจัดการเป้าหมายที่บินเร็วและคล่องตัวสูงในระยะกลาง และมันก็มีขีปนาวุธสำหรับป้องกันตัวเองในระยะประชิดด้วย การมีอาวุธหลายระดับแบบนี้ทำให้ศัตรูเจาะเข้ามาได้ยากมาก มันเหมือนการพยายามบุกฝ่ากำแพงหลายชั้น ดังนั้นการมี S-400 ประจำการอยู่ที่ไหนก็ตาม มันก็คือการสร้างเขตห้ามบิน หรือที่ทางการทหารเรียกว่า A2AD Anti-Access Area Denial ขึ้นมาตรงนั้นทันที การที่รัสเซียนำมันไปตั้งไว้ที่ไครเมีย มันก็เปรียบเสมือนการปักธงประกาศกราวว่า น่านฟ้าเหนือทะเลดำแห่งนี้คืออาณาเขตของหมีขาว ใครก็ตามที่ล่วงล้ำเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต จะต้องถูกลบหายไปจากท้องฟ้าอย่างไร้ความปราณี นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำไมข่าวการทำลาย S-400 ถึงได้สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลก เพราะมันไม่ใช่แค่การทำลายยุทโธปกรณ์ชิ้นหนึ่ง แต่มันคือการบุกเข้าไปทลายกำแพง ที่ใครๆก็ว่าไม่มีวันพังลงได้ มันคือการบุกเข้าไปตบหน้าพญามังกรในถ้ำของมันเอง และถ้าคุณอยากติดตามการวิเคราะห์สงครามที่พลิกโฉมยุทธศาสตร์โลกแบบเจาะลึกถึงแก่นแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาเข้มข้นที่กำลังจะตามมา แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ ยูเครนใช้อะไรไปต่อกรกับอสูรร้ายที่เพียบพร้อมกว่าในทุกมิติ เมื่อคุณมีทรัพยากรที่จำกัด คุณจะสู้กับกองทัพมหึมาแบบนี้ได้ยังไงคำตอบอาจทำให้คุณต้องประหลาดใจอย่างที่สุดเลยครับ เพราะมันไม่ใช่อาวุธสุดยอดที่เราเห็นในหนังฮอลลีวูด ไม่ใช่ฝูงบินรบ F-35 ที่ล่องหนได้ หรือขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกจากอเมริกา แต่สิ่งที่เป็นหัวหอกในการต่อสู้กลับเป็นของที่ดูธรรมดาจนน่าเหลือเชื่อ มันคือฝูงโดรนครับ แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่โดรนทางการทหารราคาหลายสิบล้านดอลลาร์นะครับ โดรนที่กำลังเปลี่ยนเกมในสนามรบนี้บางลำมีพื้นฐานมาจากโดรนที่ใช้ในภาคการเกษตร ใช่ครับคุณผู้ฟังไม่ผิด โดรนที่ถูกสร้างมาเพื่อบินพ่นยาฆ่าแมลงหรือปุ๋ยในไร่นา ตอนนี้มันถูกดัดแปลงให้บรรทุกระเบิดแทน มันคือภาพสะท้อนของความจำเป็นที่บีบคั้นให้เกิดนวัตกรรม และที่น่าทึ่งไปกว่านั้น คือโดรนแข่ง FPV หรือ First Person View ที่วัยรุ่นทั่วโลกใช้บินแข่งกันเพื่อความสนุกสนาน โดรนเล็กๆ ที่เร็วและคล่องแคล่วเหมือนฝูงต่อแตนคลั่ง ตอนนี้มันกลายเป็นอาวุธนำวิถีแบบพลีชีพราคาประหยัด นักบินที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร สวมแว่นตาที่เห็นภาพจากกล้องหน้าของโดรนแบบเรียลไทม์บังคับมันพุ่งเข้าหาจุดอ่อนของรถถัง เหมือนนักบินกามิกาเซ่ในยุคดิจิทัล มันคืออาวุธของคนจน คือเทคโนโลยีแบบบ้านๆที่ถูกนำมาดัดแปลงด้วยความเฉลียวฉลาดในสนามรบจริง พวกเขานำโดรนราคาไม่กี่ร้อยดอลลาร์เหล่านี้ มาติดระเบิดที่พิมพ์จากเครื่องพิมพ์3มิติ ติดกล้อง และพัฒนาระบบสื่อสารให้มันทำงานร่วมกันเป็นฝูงได้ และนี่คือแก่นแท้ของสิ่งที่เรียกว่าสงครามอสมมาตรหรือ asymmetric warfare ครับ หัวใจของมันไม่ใช่การสร้างอาวุธที่ดีกว่า แต่คือการสร้างอาวุธที่คุ้มค่ากว่า อย่างมหาศาลในการทำลายล้างยุทโธปกรณ์ของศัตรู ลองคิดตามนะครับ เมื่อรัสเซียต้องยิงขีปนาวุธต่อสู้อากาศยานราคาหลายล้านดอลลาร์ เพื่อสกัดโดรนที่ทำจากพลาสติกราคาไม่กี่พันดอลลาร์ คำถามคือใครกันแน่ที่กำลังชนะในเกมนี้ ทุกครั้งที่เสียงขีปนาวุธดังขึ้น เพื่อทำลายโดรนราคาถูกหนึ่งลำ มันคือชัยชนะทางเศรษฐศาสตร์ของยูเครน มันคือการบังคับให้ศัตรูต้องหลั่งเลือดทางเศรษฐกิจอย่างช้าๆ แต่ไม่หยุดยั้ง ในสนามรบที่ไม่ได้วัดกันแค่การสูญเสียชีวิต แต่ยังวัดกันที่งบประมาณที่มอดไหม้ไป ใครกันแน่ที่กำลังเลือดไหลไม่หยุดอย่างแท้จริง เอาละครับคำถามที่หลายคนสงสัยก็คือทำไมต้องเป็นไครเมียทำไมสมรภูมิจุดนี้ถึงมีความสำคัญขนาดชี้เป็นชี้ตายสงครามได้คำตอบมันซับซ้อน แต่ถ้าจะให้พูดง่ายที่สุด เพราะไครเมียไม่ใช่แค่แผ่นดินผืนหนึ่ง แต่มันคือหัวใจ และในขณะเดียวกันก็คือดาบที่รัสเซียใช้ทิ่มแทงยุโรปตะวันออกเฉียงใต้มาโดยตลอด ลองนึกภาพตามนะครับ ไครเมียคือเรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่มีวันจม ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางทะเลดำ มันคือฐานที่มั่นทางยุทธศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่นี่คือบ้านของกองเรือทะเลดำอันเกรียงไกร กองเรือที่ไม่ได้มีไว้แค่ป้องกัน แต่มีไว้เพื่อแผ่ขยายอิทธิพล เรือรบ และเรือดำน้ำรัสเซียออกจากท่าเรือเซวาสโทโปล เพื่อควบคุมเส้นทางการค้าข่มขวัญประเทศเพื่อนบ้าน และยิงขีปนาวุธคาลิเบอร์ถล่มเมืองต่างๆของยูเครน นอกจากกองเรือแล้ว บนแผ่นดินก็เต็มไปด้วยฐานทัพอากาศขนาดใหญ่ เครื่องบินรบสารพัดชนิด ทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิดและเครื่องบินขับไล่ สามารถบินขึ้นจากไครเมียไปโจมตีได้แทบทุกพื้นที่ของยูเครนด้วยเวลาแจ้งเตือนที่สั้นมาก การควบคุมไครเมียจึงหมายถึงการกุมอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหนือทะเลดำทั้งหมด เปลี่ยนให้ทะเลสากลกลายเป็นทะเลสาบส่วนตัวของรัสเซีย และเพื่อปกป้องทรัพย์สินอันล้ำค่านี้ รัสเซียได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าโดมป้องกันภัยทางอากาศขึ้นมา โดยมีพระเอกคือระบบ S-400 มันเปรียบเสมือนโล่เวทมนต์ที่มองไม่เห็น กางคุ้มกันฐานทัพทั้งหมดเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นกองเรือที่จอดอยู่ในอ่าว หรือเครื่องบินที่จอดบนรันเวย์ โล่นี้ทรงพลังมากพอที่จะทำให้ยูเครนไม่สามารถส่งเครื่องบินรบ โดรน หรือแม้แต่ขีปนาวุธพิสัยไกลอย่าง Storm Shadow เข้าไปโจมตีเป้าหมายสำคัญได้เลย ดังนั้นการที่ยูเครนพยายามอย่างหนักเพื่อทำลาย S-400 ในไครเมีย มันจึงไม่ใช่แค่การทำลายอาวุธราคาแพงชิ้นหนึ่ง แต่มันคือการทุบทำลายกุญแจที่ล็อกประตูหน้าบ้านของรัสเซีย เป็นการเจาะทะลวงโล่ที่เคยคิดว่าไม่มีวันแตก คือการเปิดทางสว่างให้ยูเครนสามารถส่งอาวุธเข้าไปโจมตีลึกถึงหัวใจของกองทัพรัสเซียในดินแดนที่พวกเขาเคยหลงคิดว่าปลอดภัยที่สุดได้สำเร็จ สิ่งที่ยูเครนทำเรียกว่ายุทธศาสตร์ Deep Strike หรือการโจมตีระยะไกลในแดนลึกของศัตรู แนวคิดนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่สิ่งที่ใหม่คือวิธีการ ในอดีต การทำ Deep Strike ต้องอาศัยเครื่องบินทิ้งระเบิดราคาแพง หรือขีปนาวุธนำวิถีที่ซับซ้อน ซึ่งยูเครนมีอยู่อย่างจำกัด แต่ตอนนี้พวกเขามีเครื่องมือใหม่ที่ทั้งถูกและมีประสิทธิภาพ นั่นคือฝูงโดรนและขีปนาวุธร่อนที่ได้รับจากชาติตะวันตก เป้าหมายของ Deep Strike ไม่ใช่การฆ่าทหาร แต่คือการทำลายเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงกองทัพรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นคลังอาวุธ ศูนย์บัญชาการ ระบบโลจิสติกส์ และที่สำคัญที่สุด คือระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่าง S-400 เมื่อโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดถูกทำลาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยคุ้มกันอยู่ก็จะกลายเป็นเป้านิ่งทันที นี่คือการทำสงครามแบบชาญฉลาด ตัดกำลังศัตรูจากภายในแทนที่จะเข้าปะทะซึ่งซึ่งหน้า แผนการโจมตี S-400 ของยูเครนนั้น แยบยลและถูกแบ่งออกเป็นหลายขั้นตอน มันเหมือนกับการเล่นหมากล้อม ไม่ใช่การชกมวย ขั้นแรก พวกเขาไม่ได้ส่งอาวุธที่ดีที่สุดเข้าไป แต่ส่งเหยื่อล่อเข้าไปก่อน นั่นคือฝูงโดรนราคาถูกจำนวนมหาศาล โดรนเหล่านี้มีภารกิจเดียว คือบินเข้าไปในเขตป้องกันของ S-400 เพื่อบังคับให้มันเปิดเรดาร์และยิงขีปนาวุธออกมาสกัดกั้น ทุกครั้งที่ S-400 เนี่ยยิงขีปนาวุธราคา 3-5 ล้านดอลลาร์เพื่อทำลายโดรนราคา 3,000 ดอลลาร์ นั่นคือชัยชนะทางเศรษฐศาสตร์ของยูเครน ยิ่งไปกว่านั้น การยิงอย่างต่อเนื่องยังเป็นการเปิดเผยตำแหน่งที่แท้จริงของระบบเรดาร์ และทำให้กระสุนในคลังของ S-400 ลดน้อยลงเรื่อยๆ มันคือการทำให้ยักษ์ใหญ่เหนื่อยล้าและสับสนด้วยการส่งแมลงหวี่ที่น่ารำคาญเข้าไปก่อกวนไม่หยุด เมื่อ S-400 กำลังหัวหมุนอยู่กับการจัดการฝูงโดรน นั่นคือช่วงเวลาที่ช่องโหว่เปิดออก ยูเครนจะส่งอาวุธลำดับที่ 2 เข้ามา นั่นคือขีปนาวุธต่อต้านการแพร่คลื่นเรดาร์หรือ Anti-Radiation Missile ARM เช่น ขีปนาวุธ HARM ที่ได้รับจากสหรัฐเจ้าขีปนาวุธชนิดนี้มีสมองกลที่ถูกออกแบบมาเพื่อล่าสัญญาณเรดาร์โดยเฉพาะ ทันทีที่เรดาร์ของ S-400 เปิดทำงานเพื่อจับฝูงโดรน มันก็จะส่งสัญญาณออกมาเป็นเหมือนสัญญาณไฟนำทางให้ขีปนาวุธ HARM พุ่งเข้าหาเป้าหมายทันที ภารกิจของมันคือการทำลายดวงตาของ S-400 เมื่อเรดาร์ถูกทำลาย ระบบทั้งหมดก็ไม่ต่างอะไรกับคนตาบอดที่ถือปืน แม้จะมีขีปนาวุธเหลืออยู่เต็มคลัง แต่ก็ไม่สามารถมองเห็นเป้าหมายและยิงใครได้อีกต่อไป และแล้วก็มาถึงฉากสุดท้าย หมัดน็อกที่ส่งยักษ์ใหญ่ลงไปกองกับพื้น เมื่อ S-400 ตาบอดและสับสน ยูเครนจะส่งอาวุธสังหารที่แท้จริงเข้าไปปิดบัญชี นั่นอาจจะเป็นขีปนาวุธรอนเนปทูนที่ยูเครนผลิตเอง ซึ่งเคยสร้างชื่อด้วยการจมเรือธงมอสความาแล้ว หรืออาจจะเป็นขีปนาวุธ Storm Shadow ที่ได้รับจากอังกฤษ ซึ่งมีความสามารถในการล่องหนและโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ อาวุธเหล่านี้จะบินต่ำ หลบหลีกการตรวจจับที่เหลืออยู่ และพุ่งเข้าใส่หัวใจของระบบ S-400 ที่บัดนี้ไร้การป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นรถยิงขีปนาวุธ หรือศูนย์ควบคุมสั่งการ การระเบิดครั้งสุดท้ายนี้คือการการันตีว่า Triumph จะไม่มีวันได้กลับมาพังงาดอีกต่อไป นี่คือการประสานงานที่สมบูรณ์แบบระหว่างเทคโนโลยีที่แตกต่างกัน ตั้งแต่โดรนราคาถูก ไปจนถึงขีปนาวุธไฮเทค เพื่อโค่นล้มเป้าหมายที่มีมูลค่ามหาศาล สิ่งที่ตามมาหลังการโจมตีคือความเงียบงันจากฝั่งรัสเซีย ในขณะที่ฝ่ายยูเครนเผยแพร่ภาพถ่ายดาวเทียม ที่ยืนยันความสำเร็จอย่างชัดเจน ภาพเหล่านั้นแสดงให้เห็นซากที่ดำเป็นตอตะโก ในจุดที่เคยเป็นที่ตั้งของระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดของรัสเซีย มันคือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ และสร้างความอับอายให้กับกองทัพเครมลินอย่างมหาศาล ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการสูญเสียยุทโธปกรณ์ราคาแพง แต่มันคือการสูญเสียความน่าเชื่อถือ อาวุธที่เคยโฆษณาว่าไม่มีใครทำลายได้ บัดนี้กลับถูกทำลายโดยศัตรูที่พวกเขาเคยดูแคลน มันส่งสัญญาณไปทั่วโลกว่าเทคโนโลยีทางทหารของรัสเซียอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่เคยคุยไว้ และนี่คือรอยร้าวขนาดใหญ่บนภาพลักษณ์มหาอำนาจของวลาดิเมียร์ ปูติน เหตุการณ์นี้ได้สั่นสะเทือนแวดวงการทหารทั่วโลก ผู้เชี่ยวชาญต่างออกมาวิเคราะห์ว่านี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งสงครามทางอากาศ ตำราเล่มเก่า ที่บอกว่าคุณต้องมีเครื่องบินรบที่เหนือกว่าเพื่อครองน่านฟ้าอาจใช้ไม่ได้อีกต่อไป ในตำราเล่มใหม่ที่ยูเครนกำลังเขียนขึ้น ชัยชนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครมีอาวุธที่แพงที่สุด แต่ขึ้นอยู่กับว่าใครสามารถผสมผสานเทคโนโลยีที่หลากหลาย ทั้งเก่าและใหม่ ทั้งถูกและแพงได้อย่างสร้างสรรค์ที่สุดต่างหาก มันคือสงครามของเครือข่าย ของข้อมูล และของความเร็วในการปรับตัว ฝูงโดรนที่ทำงานร่วมกับขีปนาวุธและข้อมูลดาวเทียมแบบเรียลไทม์สามารถเอาชนะระบบป้องกันเดี่ยวๆที่แข็งแกร่งแต่โดดเดี่ยวได้ นี่คือบทเรียนราคาแพงที่รัสเซียกำลังเรียนรู้ และเป็นบทเรียนที่ทุกกองทัพทั่วโลกต้องรีบทำการบ้านตามให้ทัน หัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งของยุทธศาสตร์นี้ คือสงครามทางเศรษฐศาสตร์ ลองคิดตามดูนะครับ ยูเครนใช้โดรนและขีปนาวุธมูลค่ารวมกัน อาจจะไม่ถึง 10 ล้านดอลลาร์ เพื่อทำลายทรัพย์สินทางทหารของรัสเซียที่มีมูลค่ากว่า 500 ล้านดอลลาร์ นี่คืออัตราแลกเปลี่ยนที่น่าทึ่ง มันหมายความว่าต่อให้ยูเครนล้มเหลวในการโจมตี 10 ครั้ง และทำสำเร็จแค่ครั้งเดียว พวกเขาก็ยังคงกำไรในเชิงยุทธศาสตร์ ในทางกลับกัน รัสเซียไม่สามารถที่จะสูญเสียระบบ S-400 ได้บ่อยๆ การผลิตระบบใหม่ขึ้นมาทดแทนนั้นทั้งช้าและมีราคาแพงมหาศาล ยูเครนกำลังทำให้รัสเซียเลือดไหลทางเศรษฐกิจอย่างช้าๆ บีบให้ต้องใช้จ่ายเงินมหาศาลเพื่อป้องกันทรัพย์สินราคาแพงของตนเองจากภัยคุกคามราคาถูก นี่คือการสู้รบที่รัสเซียไม่มีวันชนะได้ในระยะยาว การทำลาย S-400 ไม่ได้จบแค่บนบก แต่มันส่งแรงกระเพื่อมเป็น domino effect ออกไปในทะเลด้วย ที่ผ่านมากองเรือทะเลดำของรัสเซียสามารถปฏิบัติการได้อย่างปลอดภัยในไครเมีย เพราะมีโล่ S-400 คอยคุ้มกันจากภัยคุกคามทางอากาศ แต่เมื่อโล่นั้นถูกทำลาย เรือรบราคาหลายพันล้านดอลลาร์ก็กลายเป็นเป็ดที่ลอยนิ่งอยู่ในอ่าง รอวันถูกโดรนทางทะเลและขีปนาวุธของยูเครนซอยร่วง ผลลัพธ์คือรัสเซียถูกบีบให้ต้องย้ายเรือรบส่วนใหญ่ออกจากฐานทัพ ประวัติศาสตร์ที่เซวาสโทพอลไปยังท่าเรือที่อยู่ไกลออกไปและปลอดภัยกว่า นี่คือความพ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์ที่น่าอัปยศอย่างยิ่ง มันหมายความว่ารัสเซียได้สูญเสียการควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของทะเลดำฝั่งตะวันตกไปแล้ว และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการทำลาย S-400 เพียงระบบเดียว เบื้องหลังความสำเร็จของการโจมตีที่ซับซ้อนเช่นนี้ ไม่ได้มีแค่ความกล้าหาญและโดรนราคาถูก แต่ยังมีสมองกลที่มองไม่เห็นทำงานอยู่ นั่นคือปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ยูเครนได้พัฒนาระบบที่สามารถรวบรวมข้อมูลจากหลากหลายแหล่ง ทั้งภาพถ่ายดาวเทียมจากพันธมิตรตะวันตก ข้อมูลจากหน่วยสอดแนมภาคพื้นดิน และภาพวิดีโอจากโดรนเอง แล้วใช้ AI ในการวิเคราะห์เพื่อหาจุดอ่อนและช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการโจมตี นอกจากนี้ AI ยังมีบทบาทสำคัญในการควบคุมฝูงโดรน Drone Swarm ให้ทำงานร่วมกันได้อย่างอัตโนมัติ ทำให้โดรนสามารถสื่อสารกันเอง เพื่อโจมตีเป้าหมายจากหลายทิศทางพร้อมกัน หรือเสียสละตัวเองเพื่อเปิดทางให้เพื่อนลำอื่น นี่คือสงครามที่ข้อมูลและการประมวลผลมีความสำคัญไม่แพ้ดินปืน สงครามในยูเครนได้กลายเป็นห้องทดลองทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก และทุกประเทศ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและจีนกำลังจับตาดูอย่างไม่กระพริบ เพนตากอนกำลังเห็นว่ายุทธศาสตร์การพึ่งพาอาวุธราคาแพงเพียงไม่กี่ชิ้น เช่น เรือบรรทุกเครื่องบิน หรือเครื่องบินรบสเตล อาจมีความเสี่ยงสูงในอนาคต เพราะมันอาจกลายเป็นเป้าหมายขนาดใหญ่สำหรับฝูงโดรนราคาถูกของศัตรู ในทางกลับกัน จีนซึ่งกำลังพิจารณาสถานการณ์ของไต้หวัน ก็ได้เห็นบทเรียนสำคัญเช่นกัน พวกเขาเห็นว่ากองทัพที่เล็กกว่า แต่มีความคิดสร้างสรรค์ และได้รับการสนับสนุนจากตะวันตก สามารถสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับผู้รุกรานที่ใหญ่กว่าได้ และยุทธศาสตร์การใช้ฝูงโดรนที่ยูเครนใช้อยู่ ก็อาจเป็นพิมพ์เขียวที่ไต้หวันนำไปปรับใช้เพื่อป้องกันตัวเองได้เช่นกัน บทเรียนจากไครเมียกำลังถูกนำไปวิเคราะห์และปรับใช้ในแผนการรบของมหาอำนาจทั่วโลก แล้วอนาคตของสงครามจะเป็นอย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนชี้ไปในทิศทางเดียวกัน นั่นคือเล็ก ฉลาด และมากมาย small smart and numerous ยุคของยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ ราคาแพง และมีมนุษย์ควบคุมเป็นหลักกำลังจะหมดไป และถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติขนาดเล็กจำนวนมหาศาล ที่ทำงานเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่าย เรากำลังจะเห็นฝูงโดรนทางอากาศ ทางบก และทางทะเล ที่ควบคุมโดย AI สามารถตัดสินใจและปฏิบัติภารกิจได้ด้วยตัวเอง สงครามในอนาคตอาจจะรวดเร็วและซับซ้อนเกินกว่าที่สมองมนุษย์จะตามทัน ชัยชนะจะตกเป็นของผู้ที่สามารถควบคุมฝูงได้ดีที่สุด นี่คือการเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐานของสงครามที่น่ากลัวและน่าทึ่งในเวลาเดียวกัน การทำลายระบบ S-400 ในไครเมีย ไม่ใช่แค่ชัยชนะทางทหารเพียงครั้งเดียว แต่มันคือจุดเปลี่ยน คือสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าความกล้าหาญและความคิดสร้างสรรค์ สามารถเอาชนะอำนาจที่ดูเหมือนจะเหนือกว่าได้ ยูเครนได้แสดงให้โลกเห็นว่าในสงครามยุคใหม่ ขนาดของกองทัพอาจไม่สำคัญเท่าขนาดของความคิด พวกเขาได้เขียนตำราพิชัยสงครามบทใหม่ด้วยเลือดและน้ำตา เปลี่ยนโดรนราคาถูกให้กลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในสนามรบ และเขย่าบัลลังก์ของมหาอำนาจอย่างรัสเซียจนสั่นสะเทือน สงครามครั้งนี้ยังไม่จบ แต่บทเรียนจากมันจะถูกจดจำและศึกษาไปอีกนานแสนนาน มันคือเรื่องราวของดาวิดที่ไม่ได้ใช้แค่หนังสติ๊ก แต่ใช้เทคโนโลยีและสติปัญญาในการโค่นล้มโกไลแอทแห่งศตวรรษที่ 21 คำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้ทุกคนคิดก็คือ คุณคิดว่ายุทธศาสตร์แบบนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามไปตลอดกาลหรือไม่ และมหาอำนาจอื่นๆ จะปรับตัวทันต่อการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ที่ด้านล่างนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ